วันนี้นะคะคุณครูจะพาทำเล่มเล็ก ของระดับประถมศึกษานะคะลูกเราจะใช้กระดาษทั้งหมดเนี่ยรวมในเนื้อเรื่องนี่ของเราก็คือ8หน้านะคะสิ้นสุดอยู่ที่8หน้าหน้าคณะผู้จัดทำหรือว่ารองปก เราไม่นับรองปกแล้วก็มีวัตถุประสงค์แล้วก็ แรงบันดาลใจอันนี้เราจะไม่นับในเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องของเราที่เราจะ แต่งขึ้นมา ทีนี้ คุณครูจะพาหนูทำว่าขั้นตอนการพับกระดาษทำยังไงบ้างแล้วก็จะเอาด้านหยาบหรือว่าด้านละเอียดขึ้นมาให้เราระบายสีเราก็ต้องมีเทคนิคแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าฝั่งไหน ด้านหยาบหรือด้านละเอียดนะคะทีนี้ การที่เราจะทำเล่มเล็กนะ คุณครูก็จะพาหนูลงสี ว่าสีไหนควรอยู่ขั้นที่1ที่2ที่3ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ หนูมาทั้งหมด4คนวันนี้คุณครูจะให้หนู คิดว่าเราจะแต่งเรื่องอะไรขึ้นมาเรื่องที่มันสร้างสรรค์ และก็ เหมาะกับวัยของเรา คนที่หนึ่งคิดว่าเราจะแต่งเรื่องอะไรคะ
น้องมิวน้องมิวเอาเรื่องอะไร
เอาเรื่องอะไรคะ เราปรึกษากันก่อนเพราะว่าเวลาเราไปแข่งกรรมการจะเขียนชื่อเรื่องลงใน กระบอกแล้วเราให้จับขึ้นมาแล้วจับได้เรื่องไหนเราก็จะแต่งเรื่องนั้นเลยนะคะเราไม่ได้เราคือตอนเราหัดตอนเราฝึกเนี่ยเราต้องฝึกไปหลายๆเรื่องเป็น5เรื่อง10เรื่องเลย พอ5เรื่อง10เรื่องเสร็จแล้วถ้ากรรมการจับโดนเรื่องที่เราเคยซ้อมมามันก็จะง่ายกับการที่เราแข่งใช่ไหมคะเราจำได้ว่าเราเคยซ้อมเรื่องนี้แล้วเราก็จะเสร็จเร็วการเสร็จเร็วคือทันเวลาถ้าสมมุติว่าเราทำทุกอย่างสวยหมดเรียบร้อย เข้าเล่มไม่ทันคะแนนของหนูจะเป็นศูนย์ทันที เคยมาแล้วของคุณครู นักเรียนของคุณครูทำสวยหมดเนื้อเรื่องอะไรสวยหมดพอเข้าเล่มเข้าไม่เสร็จ กรรมการก็ต้องตัดสินให้เข้าร่วม ไม่มีเหรียญนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆฉะนั้นตอนแรกเราสตาร์ทเราเริ่มทำเนี่ยเราต้องตั้งใจ ให้เสร็จ6 ชั่วโมงเราไปแข่ง6 ชั่วโมงเขาจับเวลา6 ชั่วโมงช่วงเช้าเราต้องแต่งเรื่องวาดรูป เรียงกระดาษเรียงเป็นตับให้เสร็จพอช่วงบ่ายเราเก็บรายละเอียดแล้วเราก็เข้าเล่ม เราก็จะเสร็จทันเวลาเราก็จะแบ่งเวลาเช้า3 ชั่วโมงบ่าย3 ชั่วโมงก็จะเสร็จถ้าเรามัวแต่เล่นกันหรือว่าเราช้าตั้งแต่ตอนแรก ขั้นตอนสุดท้ายหนูจะเหลือเวลา5 นาทีแล้วหนูจะเข้าเล่มไม่ได้ นะคะ วันนี้ คุณครูก็จะพาหนูทำ